เจ้ากวางน้อยตัวหนึ่งจู่ๆก็มาขวางทางชายคนหนึ่งไว้ ชายหนุ่มตกใจเล็กน้อยก่อนจะเข้าไปตรวจสอบดู ไม่คิดว่าเจ้ากวางน้อยจะคุกเข่าลงต่อหน้า เกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้ากวางถึงล้มลงต่อหน้า ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้ ชายคนนี้ได้ขับรถผ่านมา แต่เจ้ากวางวิ่งออกมาตัดหน้ารถของเขา พร้อมส่งเสียงคร่ำครวญ ในวินาทีนั้นชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสงสัย ตัดสินใจลงจากรถมาตรวจสอบดู กวางน้อยเห็นชายหนุ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่กลับไม่ได้วิ่งหนี แล้วยังเดินตรงเข้ามาหาชายหนุ่ม ด้วยความลุกลี้ลุกลนเหมือนมีเรื่องอยากขอร้อง หลังจากชายหนุ่มสังเกตดูก็พบว่า แววตาของกวางน้อยมักจะมองไปทางขวา เหมือนกำลังขอร้องชายหนุ่มผู้ใจดีให้ตามมันเข้าไปในป่า ชายหนุ่มเข้าใจความหมายที่กวางน้อยสื่อในทันที จึงเดินตามกวางน้อยไปอย่างไม่รีรอ เดินไปได้ไม่ไกลนัก ชายหนุ่มก็ตกใจเป็นอย่างมากกับภาพที่เห็นตรงหน้า แม่กวางติดอยู่ในรั้วลวดหนามกำลังพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด เพื่อช่วยแม่กวาง ลูกกวางน้อยยอมเสี่ยงชีวิตมาขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ ชายหนุ่มถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วรีบตามเพื่อนมาช่วยแม่กวางในทันที เมื่อเห็นมนุษย์เข้ามาใกล้ แม่กวางก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นและยิ่งพยายามดิ้นรน ในใจคงคิดว่าจะไม่มีวันได้พบลูกกวางน้อยอีกแล้ว แม่กวางร้องไห้อย่างสิ้นหวัง แต่เมื่อเห็นลูกกวางน้อยอยู่ข้างๆ ก็ตระหนักว่ามนุษย์เหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายตัวเอง จากนั้นแม่กวางก็สงบลง ชายหนุ่มจึงรีบใช้จังหวะนี้ หยิบคีมตัดเหล็กออกมาตัดลวด ถ้าคุณดูอยู่ช่วยกดหัวใจดวงน้อยๆส่งให้แม่กวางและลูกกวางด้วย ขอให้คนใจดีแคล้วคลาดจากอันตราย เชื่อว่าต่อไปนี้คุณผู้ชมผู้ใจดีจะมีชีวิตที่ปลอดภัย และมีสุขภาพที่แข็งแรง ในตอนนี้แม่กวางยังนอนอยู่บนพื้นอย่างเชื่อฟัง และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในที่สุดด้วยความพยายามร่วมมือกันของชายหนุ่มและเพื่อนๆทำให้แม่กวางที่เกือบจะไม่รอดได้รับอิสรภาพกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อชายหนุ่มและเพื่อนๆกำลังจะจากไป ก็มีเรื่องราวประทับใจเกิดขึ้น แม่กวางพาลูกเข้ามา แล้วเจ้ากวางน้อยก็วิ่งตรงเข้ามาหาชายหนุ่ม ในสายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยคำขอบคุณ แล้วยังแสดงท่าทางขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ด้วยการค่อยๆคุกเข่าลงต่อหน้าชายหนุ่ม กวางน้อยใช้วิธีการของตัวเองเพื่อแสดงความขอบคุณ ทุกคนที่เห็นฉากนี้ก็หลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มใจ ไม่คิดว่ามนุษย์ที่แสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆ จะสามารถทำให้สัตว์รู้สึกขอบคุณได้เพียงนี้ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์โลก